<laughs> ผูกเบ็ดก่อนพี่น้อง ผูกตะกร้อพวง นี่ครับ เอาเปิดตัวบน ใส่ทุ่น เอาเปิดตัวล่าง นั่นตัว ตะกร้อพวง ผูกเลย อากาศดีครับ แดดออก <laughs> อากาศดีแดดออก รุ่นรุ่น ว่า ดูออกมาหน่อย แต่ก็เปิดตัวล่างกันไปยังไง ตัวบนประมาณเมตรหนึ่ง เท้า ลุยได้ เดี๋ยว
มาเบิ่งอาการทุ่นพี่น้อง นี่ครับ ทุ่นปลากินแมงมุม เงียบเงียบเงียบ ปลาน้อยเขาเด้อ นั่น ปลาน้อยเขาเลย เงียบเงียบเงียบ ต้องรอมันจมครับ ต้องรอมันจม บ่จมเลย จมบ่ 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 ไปเลย ไปเลย จมบ่ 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 โอ้ย จมให้บ่ล่ะ จม บ่ติดนี่จ้ะ จึ๊บ จม จม ไปแล้วครับ ไป <laughs> ของแท้ ถึงแล้วนี่ <laughs> อ่ะ หมุนกันแล้วกัน นี่ มาละ มาละ นั่นนะครับ ถึงแล้ววะนี่ เอ้ย <laughs> นี่ นี่ครับตัวปลา เจ้า กินแล้วครับ กินแล้ว หนึ่งตัว มันๆ ครับ มันๆ นี่เบ็ดแมงมุมด้วยพี่น้อง จางๆ สวยๆ เดี๋ยวปลดปลากัน
ส่งงานครับ ส่งงาน ได้ทอดหนึ่งคือเก่า เดี๋ยวกลับบ้านแล้วหนาว